SET นะครับที่ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ย มันมันไม่ได้ต่ำอ่ะมันก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ถ้าในบริษัทในตลาดหุ้นไทยมีอยู่ร้อยบริษัทมีสามสิบบริษัทที่ตอนนี้ยืนเหนืออยู่ห้าสิบ เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นจุดสัญญาณที่จะบอกว่าตลาดจะขึ้นได้นะครับคือไอ้เวลาเราจะบอกว่าตลาดอ่ะจะเด้งอ่ะมันต้องให้เส้นเนี้ย มันอยู่ต่ำๆแปลว่ามันมีจำนวนบริษัทที่เหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยน้อยหรือแปลเป็นไทยง่ายๆคือมีจำนวนบริษัทที่อยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยเยอะๆนะฮะ งงป่ะ คือยิ่งมันต่ำก็แปลว่ามีบริษัทที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเยอะนั่นเองนะฮะระดับที่จะทำให้ตลาดมันเด้งได้อะมันต้องประมาณสักต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซึ่งตอนนี้มัน มันยังไม่ได้เห็นภาพนั้นแต่ไอ้ส่วนสองร้อยวันเนี่ยโอ้โห นะฮะเส้นสองร้อยวันเนี่ยจำนวนบริษัทตอนนี้นะฮะมาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าทำให้ตลาดอาจจะเด้งได้ จำนวนบริษัทที่ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันมีแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แปลว่าอะไรแปลว่ามีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน ก็แปลว่าตลาดทุนไทยอ่ะแต่ละบริษัทค่อนข้างถูกการต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแปลว่าอยู่ในโซนถูกใช่ป่ะ นะบริษัทต่างๆในตลาดหุ้นไทยมันอยู่ในโซนถูกอยู่จริงๆแล้วถ้าเราจะเก็บเพื่อ invest ระยะยาวหน่อยก็ถือว่าได้นะครับแต่ถ้าเราจะไปหวังแบบเด้งแรงๆอะไรในระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นภาพนั้นเท่าไหร่นักจากไอ้เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน นะครับ ก็ใครก็ตามที่อยากจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยผมว่าก็มาที่ Merchant กองทุนส่วนบุคคล Merchant Partner ได้ก็ดีนะฮะ performance เราก็ถือว่าดีกว่าตลาดเยอะตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ติดลบไป เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็บวกอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ตัวเลขเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับกองเราบวกอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะเดียวกันตลาดเนี่ย ที่รวมเงินปันผลแล้วติดลบอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รวมเงินปันผลก็ติดลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจตลาดหุ้นไทยก็มาที่กองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner ก็ได้ นะครับก็ได้นะครับอ่า นะฮะ ก็มาที่ Merchant Partner ว่าตลาดอ่ะมันจะให้ความสนใจกับเรื่องอะไรระหว่าง demand กับ supply นะครับถ้าให้ความสนใจกับ demand แปลว่ากลัวเรื่องเศรษฐกิจโลกชะลอตัวน้ำมันมันควรต้องลงเยอะแต่ถ้าเกิดยังให้ความสำคัญกับ supply ก็แปลว่าให้ความสำคัญกับรายงานสต็อกน้ำมันดิบในคืนนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่ซาอุปรับลดกำลังการผลิตเนี่ยน้ำมันมันจะขึ้นต่อนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าเมื่อวานน้ำมันลงแค่ช่วงแรกแล้วก็ฟื้นตัวต่อแปลว่าน้ำมันตอนนี้ยังอยู่ในโทนของการ ได้รับอิทธิพลจากฝั่ง supply มากกว่าความกังวลเรื่อง supply shortage เนี่ย มันมีสูงกว่าน้ำมันระยะสั้นก็เลยน่าจะยังไปต่อได้นะครับส่วนทองจะถูกกดดันจากการที่ดอลลาร์มันแข็งค่าในช่วงนี้เนื่องจากว่าหยวนจะไงก็ต้องอ่อนเยนก็เยนก็ยังไม่ได้ดีดแข็งค่านะครับยุโรปก็ยังอยู่ในโทนอ่อนอยู่นะครับ นะฮะ ก็โดยรวมๆแล้วประมาณนี้ เมื่อวาน ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ผมก็แนะนำเข้าไปในห้องไลน์ว่าถ้า basis มันถ่างเยอะๆ เช่น ลบหก ลบเจ็ด อย่างเงี้ย มันน่าเปิด long ทิ้งไว้ช่วงท้ายตลาด เพื่อถือข้ามวัน เพราะว่าต่อให้ตลาดหุ้นอเมริกามันแย่ไงแล้วแต่เนี่ย เช้าวันต่อมาเนี่ย ตัว SET ห้าสิบ Future ตัว Series U เนี่ย มันก็จะไม่จำเป็นต้องลงเยอะ เพราะว่าช่วงท้ายตลาดเมื่อวานเนี่ยมันลงไปเยอะแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อวานน่ะ basis มันไม่ได้ถ่างเยอะ นะครับ การที่เราเข้าไปเปิด long ท้ายวันเมื่อวานก็ดูไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามเช้าวันนี้ถ้าเราได้เปิด long ไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่เชื่อว่าเราจะเปิดติดลบอะไรมากมาย ก็อาจจะลบประมาณ หนึ่งถึงสอง จุดเนี่ย ก็ให้ตัดขาดทุนออกไปก่อน นะครับ แล้วถ้าอยากจะทำอะไรก็อย่างที่บอกสัปดาห์นี้เน้น short เพราะว่าอะไร ในความเป็นจริงแล้วเราเน้น short คือถ้าเราจะเปิด long เราต้องเอาท้ายวัน นะ แต่ถ้าเราในระหว่างวันเราทำอะไรเราเน้นไปทางด้าน short ทำไมก็อย่างที่บอกการเมืองก็จะมีเรื่องข่าวลือเรื่องโดเรมอนเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ ถูกป่ะเดี๋ยวโดเรมอนจะเป็นนายกอย่างงู้นอย่างงั้นอย่างนี้นะแต่ผมยังเชื่อนะว่าสุดท้ายแล้วโดเรมอนไม่ได้เป็น แต่เรากว่าเราจะไปรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นมันต้องเป็นอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้เนี่ยตลาดมันเต็มไปด้วยข่าวลือคนเชื่อแบบผมมันไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเชื่อว่าเป็นแต่โดเรมอนหุ้นมันก็จะไปต่อไม่ได้ นะครับอ่านะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ก็ได้แต่คาดหวังว่าขอให้มีรัฐบาลให้เร็วที่สุดใครจะมาเป็นนายกก็ ก็รีบมาเหอะนะครับ แต่ว่าก็ขอให้มันเป็นรัฐบาลที่มันมีเสถียรภาพนะครับ ก็ได้แต่คาดหวังว่าขอให้เพื่อไทยนี่แหละจะตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นช้อยอื่นนอกจากเพื่อไทยแล้วผมว่าเหนื่อยตลาดหุ้นก็จะตอบรับในเชิงลบนะครับอ่าความวุ่นวายทางด้านการเมืองการลงถนนมันก็เยอะ เหนื่อย นะครับ สู้ๆให้เพื่อไทยจัดๆให้มันไปเสร็จๆไปได้เลยนะครับ แล้วก็รีบๆจะตั้งรัฐบาลจะทำอะไรก็ทำขึ้นมานะครับ เศรษฐกิจมันก็จะได้เดินหน้าขึ้นไปได้ต่อนะครับ ทีนี้แล้วเราจะอาศัยจังหวะแบบนี้ลงทุนอะไรได้บ้างนะครับ ก็ผมมองว่ายัง นะครับ ถ้าจะให้มองอะไรก็อาจจะมองที่กลุ่มแบงค์ที่มันมีการจ่ายปันผลระหว่างกาล เช่น เอส ซี บี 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 แอล นะครับ เอ่อ ที ที บี นะครับ พวกนี้เราก็อาจจะเก็บได้นะครับ เพื่อเอาปันผลระหว่างกาล นะครับ อาจจะเป็นตัวช่วยได้บ้างนะครับ หรือจะเก็บพวกหุ้นเก็งงบนะครับ อย่างเช่น เอ็กซ์ โอ เอส ไอ เอส บี นะครับ เอ่อ Master อ่า ก็จะเก็งงบไปกับพวกนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ หรือจะเก็งงบกับอะไรครับ Advance ก็ประกาศไปแล้วเนาะ ไม่มีอะไรให้เก็งแล้วหุ้นก็เลยโดนเซลเลยนะฮะ ผมละเซ็งเลยนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวก็มานะนะครับ แล้วก็ ค้าปลีกเมื่อวานก็โดนหนักเห็นไหมกลัวเรื่องเศรษฐกิจในประเทศนะครับ มีอะไรอีกที่เราสามารถเก็งได้อีกนะฮะ ไม่มีแล้วฮะ <laughs> แต่ละตัว แต่ละตัวนี่งบมันจะออกมาแย่ๆไง ถ้าตอนนี้จะเอาอะไรก็เอาปันผลระหว่างกาลได้นะครับ อย่างเช่นแบงค์นะครับ เอส ซี บี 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 แอล นะครับ ที ที บี นะฮะ นะครับ ครับ เอ็ม ที ซี ก็รองบก่อนแล้วกันครับ ถ้างบในกลุ่มพวก Consumer Finance เนี่ย พวกสวัสดิ์จะงบออกมาแล้วดูแล้วมีความคาดหวังว่าดีกว่านะครับ ดีกว่า ดี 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 ดีพอสมควรนะครับ พรรคเพื่อไทยจะมีการแถลงเรื่องของการจับมือกับพรรคอื่นๆนะ แต่สังเกตได้ว่าเป็นพรรคเล็ก เป็นพรรคเล็กๆนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เลยยังไม่ไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไรมากนะครับ K-Bank เปลี่ยนเป็น Holding Company แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ วันหนึ่งเขาจะเดินตามรอย เอส ซี บี นะครับ แล้วก็อาจจะทำออกมาได้ดีกว่า เอส ซี บี K-Bank จะเป็นพวกมาช้าแต่ดีกว่า ก็เราจะเก็บสะสม K-Bank เพื่อระยะยาวก็ได้นะครับนะครับเขาบอกว่างบ เอ็ม ที ซี ออกมาแล้ว งบออกมาเท่าไหร่ครับ ช่วยบอกผมหน่อยผมไม่รู้ ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้อัปเดตนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ